5 ตู้หยอดเหรียญสุดประหลาดแห่งโลก SCP SCP-3092 ตู้คีบตุ๊กตาทหารกอริลลา เป็นเครื่องเกมตู้คีบตุ๊กตาหยอดเหรียญที่มีลักษณะพบเห็นได้ทั่วไปตามห้างสรรพสินค้า ติดป้ายยี่ห้อว่า Black Tie Toy มีความสูง 1.8 เมตร กว้าง 0.8 เมตร ตัวเครื่องและชิ้นส่วนไม่มีส่วนประกอบใดที่ผิดปกติ ประกอบด้วยเหล็ก พลาสติก และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แต่เมื่อใดก็ตามที่มีผู้หยอดเหรียญสกุลเงินสหรัฐอเมริกาที่ถูกต้องลงไป ตู้คีบตุ๊กตา SCP-3092 ก็จะเริ่มทำงาน ซึ่งในตอนแรกก็จะมีลักษณะเหมือนตู้คีบทั่วไป นั่นคือมีมือจับยื่นออกมา ให้ผู้เล่นบังคับและกดปุ่ม ให้มือจับนั้นคีบตุ๊กตามาปล่อยในช่อง แล้วผู้เล่นก็จะได้ตุ๊กตามาเป็นรางวัล ภายในตู้ประกอบไปด้วยตุ๊กตาน่ารักหลากหลายชนิด แต่เมื่อใดก็ตามที่ผู้เล่นคีบมันมาได้สำเร็จ มันจะกลายร่างเป็นตุ๊กตากอริลลาไปในทันที และที่น่าประหลาดที่สุดก็คือ ตุ๊กตาลิงกอริลลาที่ออกมาจากตู้นั้น สามารถพูดคุยสื่อสารกับมนุษย์ได้ มันฉลาดและมีความคล่องแคล่ว พวกมันจะแต่งตัวคล้ายกับทหาร และมันสามารถเพิ่มจำนวนกองทัพของมันได้ ด้วยการเอามือไปแตะตุ๊กตาตัวอื่นๆ ตุ๊กตาที่ถูกสัมผัสจะเปลี่ยนเป็นตุ๊กตากอริลลา และเข้าร่วมกองทัพกับพวกมันทันที SCP-3092 มักจะใช้ยุทธวิธีในการต่อสู้แบบสุ่มโจมตี แต่ก็ไม่ได้ทำอันตรายมนุษย์ให้ถึงแก่ชีวิต พวกมันทำเพื่อความสนุกที่ได้กลั่นแกล้งและก่อกวนมนุษย์เท่านั้น อย่างเช่น วางกับดัก ลอบวางเพลิง หรือใช้หนังสติ๊ก ยิงระเบิดกากเพชร ปัจจุบันมีตุ๊กตาลิงกอริลลาจาก SCP-3092 จำนวน 23 ตัว ถูกกักกันโดยสถาบัน SCP โดยจัดให้อยู่ในระดับยูคลิด ส่วนตัวเครื่องนั้นให้จัดเก็บเอาไว้ในห้องกักกันที่ไม่มีปลั๊กไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้ใครเล่น และเพิ่มจำนวนพวกมันมาสร้างความปั่นป่วนวุ่นวายได้อีก SCP-1459 ตู้เกมแกล้งหมา คนรักน้องหมาต้องไม่ถูกใจ SCP ตัวนี้แน่ๆ เพราะมันเป็นตู้เกมคีบตุ๊กตาที่ถูกดัดแปลงมา เพื่อให้ผู้เล่นได้ใช้วิธีการต่างๆในการกำจัดหมาที่อยู่ในตู้ SCP-1459 มีลักษณะเป็นตู้โปร่งใส 3 ด้าน ด้านหลังเป็นสีดำทึบ ลักษณะเหมือนตู้คีบตุ๊กตา แต่พื้นตู้จะปิดทึบ ไม่มีช่องปล่อยตุ๊กตามาให้ผู้เล่น เหมือนตู้คีบตุ๊กตาทั่วไป แต่จะมีช่องแนวนอนแคบๆ ไว้สำหรับจ่ายขนมออกมาเพื่อเป็นรางวัล แผงด้านหน้านั้นมีช่องหยอดเหรียญ2ช่อง มีปุ่มสีแดงขนาดใหญ่ ไมโครโฟน แผงดิจิตอลแสดงหมายเลข และมีป้ายที่ติดไว้แสดงข้อความว่า มาเอาคุกกี้ไปสิ เมื่อผู้เล่นหยอดเหรียญลงไป มือจับอัตโนมัติจะเลื่อนลงมาจากด้านบน โดยจะคีบลูกหมาสายพันธุ์ต่างๆ ที่ผู้เล่นชื่นชอบลงมาด้วยตัวหนึ่ง ต่อไปจะเล่าถึงม้ายูนิคอร์นที่อยู่ในการ์ตูนกันค่ะ My Little Pony มิตรภาพอันแสนวิเศษ ต้นกำเนิดของ My Little Pony เกิดขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1981 เสร็จแล้วผู้เล่นจะมีเวลาเพียงแค่ 15 วินาที ในการคิดวิธีการกำจัดลูกหมาที่มีซ้ำกับวิธีการที่ได้ใช้ไปแล้ว หากทำได้สำเร็จก็จะได้รับของรางวัลเป็นคุกกี้1อัน ซึ่งจะสุ่มรสชาติต่างๆกันไป อย่างเช่น รสช็อกโกแลต วานิลา ธัญพืช ลูกเกด สตรอเบอรี่ มะนาว ไวท์ช็อกโกแลต แล้วก็เนยถั่ว แต่รสชาติที่ได้รับนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นรสที่ผู้เล่นอยากได้น้อยที่สุด วิธีการที่ผู้เล่นสั่งให้เครื่องกำจัดลูกหมานั้น สามารถจินตนาการได้อย่างเต็มที่ โดยตัวเครื่องจะมีความสามารถในการหาวัตถุต่างๆ ออกมาได้อย่างน่าแปลกประหลาดเหลือเชื่อ หากผู้เล่นไม่สามารถคิดวิธีการกำจัดลูกหมาได้ทันภายใน 15 วินาที หรือคำสั่งนั้นซ้ำกับผู้อื่น ตัวเครื่องก็จะเลือกวิธีการกำจัดลูกหมาด้วยการใช้แขนกลทุบ ซึ่งนั่นก็ถือว่าผู้เล่นทำไม่สำเร็จ และอดได้คุกกี้เป็นรางวัล ปัจจุบัน SCP-1459 ถูกกักกันให้อยู่ในระดับเซฟ ไม่อนุญาตให้ใครเปิดใช้งานเล่น เพราะเป็นเครื่องที่โหดร้าย ส่งเสริมความรุนแรง และเป็นการทารุณต่อสัตว์มากเกินไป SCP-1881 ตู้เกมมรณะ SCP-1881 เป็นตู้เกมอาร์เคดหรือตู้เกมหยอดเหรียญแบบสมัยยุค 80 ตอนต้น หรือช่วงประมาณปีค.ศ. 1980 สภาพภายนอกมีความเก่าและเสียหายเป็นบางส่วนตามอายุการใช้งาน สัญลักษณ์ต่างๆรวมถึงยี่ห้อ บนตู้ถูกลบออกหรือทาสีทับหมด ส่วนประกอบก็จะมีจอภาพ ช่องหยอดเหรียญ แผงควบคุม ปุ่มกดและจอยสติ๊ก ซึ่งมีเหลืออยู่เพียงแค่ชุดเดียว ส่วนที่เหมือนจะเป็นที่บังคับของผู้เล่นคนที่สองถูกถอดออกไป SCP-1881 จะเริ่มทำงานได้เมื่อหยอดเหรียญควอเตอร์อเมริกันในยุคนั้นลงไป มันเป็นเครื่องเล่นยุคเก่าที่แสดงภาพได้แค่ 16 สีเท่านั้น หน้าจอแสดงบั๊กบ่อยๆ ภาพและข้อความส่วนหนึ่งของเกมผิดเพี้ยน เสียงก็มักจะแตกพร่าหรือเพี้ยนด้วย หน้าจอเริ่มเกมไม่แสดงชื่อเกมหรือจำนวนเครดิต เกมของ SCP-1881 จะแบ่งออกเป็นฉากต่างๆแบบสุ่มไม่สามารถเลือกเล่นได้ ตัวอย่างเช่น เกมยานอวกาศ ผู้เล่นจะต้องบังคับยานฝ่าวงล้อมยานต่างดาว เกมเขาวงกตผู้เล่นบังคับรูปร่างคล้ายมนุษย์ให้เคลื่อนไปในเขาวงกตโดยมีค้างคาวหรือมังกรไล่ตาม เกมแมลง ตัวผู้เล่นเป็นแมลงตัวเล็กและต้องหลีกเลี่ยงแมงมุมกับกบ SCP-1881 มักจะแสดงผลที่ผิดเพี้ยนอยู่เสมอ อย่างเช่น แสดงภาพกลับหัว บางครั้งก็จะขึ้นข้อความแปลกๆ หรือไอเทม และจำนวนศัตรูในเกม แสดงผลออกมามากเกินไป หรือบางทีก็ไม่มีศัตรูเลยตลอดทั้งเกม ความอันตรายของ SCP-1881 ก็คือจำนวน 30% ของผู้ที่เล่นเครื่องเกมนี้ พบว่ามีผลกระทบทางจิต ต่อเนื่องหลังจากเล่นเกมนั้น โดยบางรายมีอาการฝันร้ายถึงเหตุการณ์ในเกม และบางครั้งก็มีอาการเห็นภาพหลอน และมีจำนวนมากที่เสียชีวิตขณะนอนหลับจากระบบการหายใจล้มเหลว หรือโรคหัวใจวายเฉียบพลัน SCP-1881 ถูกค้นพบในปี 1982 จากร้านเกมในรัฐไอโอวา สหรัฐอเมริกา หลังจากมีข่าวการตายต่อเนื่องโดยไร้สาเหตุของวัยรุ่นจำนวน 7 คนที่ได้เล่นเกมนี้ ปัจจุบัน SCP-1881 ถูกจัดให้อยู่ในระดับเซฟ โดยได้ทำการควบคุมไม่ให้ใครนำมาเล่น ยกเว้นสำหรับเพื่อการทดสอบในบางครั้ง SCP-261 ตู้ขายของเวทมนต์ SCP-261 มีลักษณะเป็นตู้ขายของอัตโนมัติสีดำทึบ ไม่มีกระจกด้านหน้าสำหรับโชว์อาหารหรือเครื่องดื่ม มันมีแต่ช่องใส่เหรียญและแป้นกดอยู่ หลังจากที่ได้ทำการตรวจสอบด้วยการไขกุญแจ และไขเปิดออกมาแล้ว โครงสร้างภายในของ SCP-261 ก็เหมือนกับตู้ขายของอัตโนมัติทั่วไป ไม่พบอะไรผิดปกติ แต่ภายในไม่มีขนมหรือเครื่องดื่มใส่ไว้เลย ซึ่งก็ไม่ทราบว่ามันมีวิธีการในการจ่ายของออกมาจากเครื่องได้อย่างไร สถาบัน SCP ได้เก็บ SCP-261 มาจากนครโยโกฮาม่าประเทศญี่ปุ่น หลังจากที่สถาบัน SCP ได้สืบเรื่องราวที่เป็นเรื่องเล่าอันยาวนานของคนในเมืองนั้น เกี่ยวกับเรื่องของตู้ขายของเวทมนต์ มันตั้งอยู่หลังห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง มีกระดาษแปะไว้เป็นภาษาญี่ปุ่นว่า งดให้บริการ ไม่มีสัญลักษณ์ระบุที่มา และไม่มีใครรู้ว่ามันมาตั้งอยู่ที่นั่นได้ยังไง หรือตั้งแต่เมื่อไหร่ เมื่อหยอดเงินแล้ว กดเลข 3 หลัก SCP-261 ก็จะจ่ายของออกมาแบบสุ่ม มันไม่รับเงินสกุลอื่นๆ นอกจากเงินเยนของญี่ปุ่น แต่มันสามารถคืนเหรียญสกุลอื่นๆ กลับมาทางช่องทอนเงินได้ เมื่อทางสถาบัน SCP ได้ทำการทดลองกดสั่งอาหารดูก็พบว่า มีรายการของที่จ่ายออกมาแบบแปลกๆ และพิลึกอย่างมาก ไม่มีขายในตลาดทั่วไป และโรงงานสินค้านั้นไม่เคยผลิตขึ้นมา ยกตัวอย่างเช่น เป๊ปซี่ Dragon Sweet เป็นน้ำอัดลมรสผลไม้ระบุว่าเป็นรส dragon fruit หรือรสแก้วมังกร หมากฝรั่งแบ็คแบ็คเป็นหมากฝรั่งผสมคาเฟอีน Dark Side Cola กระป๋องเป็นพลาสติกใส ของเหลวข้างในเป็นน้ำใสๆแต่เมื่อเปิดออกของเหลวข้างในจะทำปฏิกิริยากับอากาศ และจะกลายเป็นสีดำในหลายวินาทีต่อมา รสชาติของโคลานั้นพบว่ามีอะไรเผ็ดๆผสมอยู่ด้วย กระป๋องน้ำระเบิด เป็นกระป๋องอลูมิเนียมยาวเรียว เมื่อเปิดแล้วของเหลวข้างในสัมผัสกับออกซิเจนทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรง ซึ่งทำให้นักวิจัยเสียชีวิตไป2คน และบาดเจ็บอีกจำนวนหนึ่ง ทำให้สถาบันต้องยุติการทดลอง ปัจจุบัน SCP-261 ถูกเก็บรักษาอย่างปลอดภัย และจัดให้อยู่ในระดับเซฟ SCP-294 ตู้กดน้ำได้ทุกชนิด SCP-294 มีลักษณะภายนอกเหมือนตู้หยอดเหรียญกดเครื่องดื่มทั่วๆไป ด้านหน้ามีช่องหยอดเหรียญ ปุ่มกดพิมพ์คำสั่ง และช่องรับเครื่องดื่ม แต่ SCP-294 แตกต่างกว่าตู้ขายน้ำทั่วๆไปก็คือ มันสามารถผลิตของเหลวทุกอย่างในโลกนี้ได้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มปกติทั่วไปอย่างเช่น น้ำ กาแฟ เบียร์ และโซดา ไปจนถึงของเหลวที่กินไม่ได้เช่น น้ำมันเครื่อง กรดกำมะถัน น้ำยาทำความสะอาด หรือแม้กระทั่งสารที่ไม่มีสถานะของเหลว หากเราสั่งให้มันผลิต มันก็จะหลอมละลายสารเหล่านี้ให้เป็นของเหลวออกมาให้ ยกตัวอย่างเช่น หากเราพิมพ์คำสั่งว่า เหล็ก มันก็จะหลอมเหล็กให้ละลายเป็นของเหลวใส่แก้วมาให้ ทางสถาบันได้มีการทดลองข้อจำกัดของมัน ด้วยการพิมพ์คำสั่งว่าเพชร ผลปรากฏว่ามันไม่สามารถผลิตได้ เนื่องจากเพชรเป็นสารที่มีความแข็งที่สุดในโลก ไม่สามารถหลอมละลายได้นั่นเอง แต่ถ้าหากสารใดที่สามารถหลอมเป็นของเหลวได้ มันจะสามารถผลิตมาให้ได้ทุกอย่าง ข้อจำกัดอีกอย่างของเครื่องนี้ก็คือ มันจะผลิตของเหลวออกมาได้ครั้งละ 12 ออนซ์ และมันจะใช้งานได้ประมาณ 50 ครั้ง หลังจากนั้นต้องใช้เวลาในการพักเครื่อง 90 นาที ในตอนแรกสถาบัน SCP ตั้งใจจะนำมันมาตั้งไว้ที่สำนักงาน เพื่อให้พนักงานในสถาบันใช้เอาไว้กดเครื่องดื่ม แต่มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นทำให้ต้องทบทวนกันใหม่ว่า สมควรที่จะนำมันกลับมาใช้หรือไม่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 21 สิงหาคมปี 2005 เจ้าหน้าที่ชื่อโจเซฟได้ใช้เครื่อง SCP-294 โดยหยอดเหรียญและพิมพ์คำว่า Cup of Joe ซึ่งในภาษาอังกฤษคำว่า Cup of Joe เป็นสำนวนที่หมายถึงกาแฟ สำนวนนี้เกิดขึ้นจากนายทหารเรือชั้นผู้ใหญ่ของสหรัฐอเมริกาชื่อโจเซพุส ห้ามให้ทหารดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดบนเรือ และให้ดื่มแต่กาแฟแทน เวลาทหารไปสั่งกาแฟ ก็เลยมักจะใช้คำว่า A cup of Joe หรือ A cup of Josephus นั่นเอง หลังจากเจ้าหน้าที่ SCP ที่ชื่อโจเซฟ ได้ลองป้อนคำสั่ง A cup of Joe ลงไป ผลปรากฏว่าตัวเขาเองเริ่มมีเหงื่อไหลออกมาจำนวนมาก เขาเริ่มรู้สึกเวียนหัวก่อนที่จะล้มลงหมดสติ และถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล ผลการตรวจสอบของเหลวที่เครื่องผลิตออกมาพบว่าทั้งหมดเป็นส่วนผสมของเลือด เนื้อเยื่อและของเหลว จากส่วนต่างๆของร่างกาย และสามารถยืนยันจาก DNA ได้ว่าเป็นของเจ้าหน้าที่โจเซฟนั่นเอง หมายความว่าเจ้าเครื่อง SCP-294 มันไม่ได้เข้าใจความหมายว่า A cup of Joe หมายถึงกาแฟ มันจึงพยายามที่จะหลอมละลายร่างของเจ้าหน้าที่โจเซฟให้เป็นของเหลวนั่นเอง โชคดีที่เครื่องนี้ผลิตของเหลวแค่ครั้งละ 12 ออนซ์เท่านั้น ไม่เช่นนั้นแล้ว เจ้าหน้าที่โจเซฟก็คงจะต้องเสียชีวิต กลายเป็นของเหลวอย่างแน่นอน ปัจจุบัน SCP-294 จึงมีสถานะที่ค่อนข้างอันตราย และถูกจัดให้อยู่ในระดับยูคิด และนี่ก็คือเรื่องราวของ 5 ตู้หยอดเหรียญสุดประหลาดแห่งโลก SCP เพื่อนๆคนไหนมีข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะคะ หลังจบคลิปอย่าลืมชมภาพแฟนอาร์ตที่เพื่อนๆส่งมากันค่ะสวยแล้วก็เท่มากๆเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย